สวัสดีค่ะ พ้อกับฟาร์มหมูป่าตายายอีกแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้ยายก็สิมาตอบคำถาม FC เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเคยโทรมาถามยายว่ายาย หมูฉันออกลูกแล้ว บ่กินข้าวอยู่ 2-3 มื้อ มันเป็นอิหยังค่ะ ยายก็เลยบ่ฮู้ดอกเนาะค่ะ ยายบ่เคยพ้อจักเทื่อ ยายก็เลยบ่ฮู้ ยายก็เลยว่าหมูฉันก็บ่เคยเป็นจั่งซั้น เคยแต่ออกลูกแล้วก็กินข้าวเลย อันนี้มาพ้อตัวนี้ล่ะค่ะ ออกลูกมา บ่กินข้าว ออกวันที่ 1 เนาะค่ะเนาะ ออกวันที่ 1 ก็กินข้าวอยู่ ยามมื้อเช้า จักเพิ่นออกยามคืนออกยามเช้าก็บ่ฮู้ ยามเช้ามาเห็นแต่ลูกดูดนม เพิ่นก็ลุกมากินข้าว วันที่ 2 เพิ่นก็บ่กิน วันที่ 3 เพิ่นก็บ่กิน วันที่ 4 เพิ่นดูดกินแต่น้ำซื่อๆ หน่อยเดียวเพิ่นก็ไปนอนคืน วันที่ 5 เพิ่นจั่งมากินข้าวแหมค่ะ เอ๊ะ เพิ่นคืออยู่ได้หลายมื้อแท้ ซอมเบิ่งเพิ่นกินรกเจ้าของแหมค่ะ บัดใดอะ ผู้นั้นเพิ่นก็สิถาม ก็ยายก็บ่ตอบบ่ถูกแล้วเนาะค่ะ ยายว่ายายบ่เคยเห็น บัดนี้หมูตัวนี้คลอดลูกออกมาแล้ว บ่เห็นรกแหมค่ะ เห็นแต่ลูกกินนมบ่เห็นรก ยายก็เลยว่า เอ๊ะ คันบ่เห็นรกจั่งซี้แม่นกินรกเจ้าของแท้ๆแล้ววะ มันกินรกเจ้าของมันอิ่มได้โดนเนาะค่ะเนาะ สัญชาตญาณหมูป่าจั่งซี้มันกินรกเจ้าของ กินรกเจ้าของเขาก็อิ่มโดน มันมีวิตามินหลายกว่ากินข้าวพู้นเด้ น่ะแม่นบ่ค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นน่ะสิขาดน้ำเท่านั้น เพิ่นก็ลุกมาดูดกินแต่น้ำ เพิ่นก็ไปนอนให้ลูกกินนมคืนแหมค่ะ โอ้ อันนี้แหละค่ะ สำหรับฟังเอาเด้อค่ะเด้อ FC ที่เพิ่นถามมา ที่เขาบ่กินข้าวเขาก็บ่ได้ตาย เขาบ่ได้ป่วยค่ะ เขาบ่ได้ป่วย เขาให้ลูกดูดนมอยู่ แต่ว่าหากเขาอิ่ม แล้วมันก็ย่อยยากนะคะ กินรกเจ้าของนี่มันบ่ได้ย่อยง่ายๆเนาะค่ะเนาะ มันบ่ย่อยง่าย มันก็เลย ยายสังเกตเอานะ ยายก็บ่ฮู้คือกัน ยายก็ว่ามันหมูยายสิตาย ยายก็คิดหลาย โอ้ หมูน้อยตายเบิดบัดนี้ล่ะเนาะ แม่มันสิตาย คิดไปคิดมา เอารอเบิ่งอีกว่า เอายาใส่ให้กินนี่ ดมย่างหนีเลยเด้อค่ะ ยาแก้อักเสบ ยาหยังก็ซ่าง บ่กิน แม้แต่หัวอาหารหมูน้อยเอาให้ก็บ่กิน เพราะว่าเขาอิ่ม แล้วยายก็เลยเอาน้ำซื่อๆล่ะ ยายก็ต้มน้ำใส่ข้าวน้อยๆ ให้น้ำพอขุ่นๆ ยายก็มาเทให้ เขาก็มาดูดกินหน่อยหนึ่ง เขาก็ไปนอนคืน ให้ลูกกินนมอีก จนวันที่ 5 เขาก็ลุกมา ยายก็ต้มข้าวเป็น เอาข้าวเย็นมาก้อนหนึ่ง เทน้ำอุ่นใส่ เขาก็มาคาบกินแต่ก้อนข้าว ดูดน้ำหน่อยหนึ่ง เขาก็ไปนอนคืนอีก วันที่ 5 อันนี้ล่ะค่ะ แข็งแรงอยู่บ่เป็นหยัง แต่ว่าของเพิ่นก็สิบ่เป็นหยังแล้วล่ะเนาะค่ะ เพิ่นเว้าให้ฟังก็ได้ ของเพิ่นก็สิดีแล้วล่ะ แต่ยายก็ตอบไปว่าจักแล้ว ยายก็บ่เคยพ้อจักเที่ยที่บ่กินข้าว บ่แม่นมันสิตายบ่ ยายว่า <laughs> บัดนี้บ่ตายค่ะ บ่ตาย เอ๊ะ หมูกินรก ถ้าพ่อแม่นหมูป่ามันไปอยู่ในป่าเนาะค่ะเนาะ สำหรับที่ผู้เพิ่นปล่อยเลี้ยงนะ ปล่อยเลี้ยงแบบปล่อย เพิ่นมีที่หลายๆ เพิ่นก็ปล่อย บัดตานี้เพิ่นก็เฮ็ดซุ้มให้มันอยู่ มันออกลูกจนลูกมันแข็ง มันจะค่อยกลับมาน่ะ แม่มันสิกินหยังเนาะค่ะเนาะ มันก็ต้องเฝ้าลูกมันอยู่หั่นล่ะ ย่างกลับมาจนเซ เขาเจ้าว่า พาลูกย่างออกมา ลางเที่ยลูก 11 โตพู้นน่ะ มันสามารถเลี้ยงลูกได้ 2-3 มื้อ มันจั่งพาลูกมันออกมา พาลูกย่างออกมาหากินข้าวนำเจ้าของ บัดนี้มันมาอยู่นำเฮา มันมากินรกเจ้าของบัดนี้ ซุโตยายสิตักรกออกเลยเด้ ถ้าออกลูกปุ๊บ เพิ่นก็สิรกออกนำก้น ยายก็สิเอาอันแนวตักออกมา เอามาต้มให้หมูตัวอื่นกินเลยนะ บ่ได้เอาถิ่ม เอามาต้ม ต้มกินนำกันเบิดซุโตล่ะ เอามาต้มให้มันสุก ยายสิบ่ให้มันกินดิบ ถ้าให้มันกินดิบก็ มันถืกกลิ่นคาว มันสิบ่กินแม่หมูยายแหม อันซุมตัวอื่น แต่ว่าแม่ลูกอ่อนมันคือกินพุ้นนี่ ตัวอื่นถ้าเอาของดิบให้มันสิบ่กิน นี่ตัวแม่ลูกอ่อนออกลูกแล้วกินรกเจ้าของ ก็ยายก็เลยถามอันผู้เพิ่นรู้เนาะว่า หมูเป็นหยังกินรกเจ้าของแล้วมันคือบ่กินข้าว เพิ่นว่า โอ้ย มันบ่เป็นหยังดอก กินรกเจ้าของมันมีวิตามินอยู่ในรกหลายแล้ว วิตามินที่มันไว้ถ้า มีโปรตีนมีหยังอยู่ใน สารอาหารอยู่ในรกมันหลาย มันเอาไว้ถ้าเลี้ยงลูก พอมันออกลูกมาแล้วมันเก็บอยู่ในนั้นหลาย ถ้าเราบ่เอาของมันออกมามันก็กิน แต่ถ้ากินแล้วนี่มันสิอยู่ได้โดนเด้ค่ะ มันสิบ่หิวข้าวหิวน้ำ แต่บางโตก็อาจสิบ่ย่อยพู้นแหล้ว มีอาการท้องอืดพู้นคือใดบุ แต่ว่าของยายมันบ่อืดดอก แต่ว่ามันบ่ลุกกิน มันนอนเสยจนยายตกใจเนาะ โอ้ย ย้านหมูน้อยตาย เมื่อคืนนี่ก็เอาอันซุมใหญ่ไปขังไว้ พอยายซื้อหมูใหม่มาตัวหนึ่ง แม่บ่ใหญ่ดอกค่ะ มันมีลูกสี่ตัว บัดนี้ยายเอามาปล่อย เอามาใส่กับแม่มัน ปล่อยลูกมันออก สี่ตัวนั่นออกมา มากัดกับซุมเก่า กัดซุมเก่าที่เขาเอาไปบ่เบิดน่ะค่ะ ซุมเก่าก็เหลืออยู่ห้าตัว อันตัวใหญ่มัน ซุมน้อยก็เหลือหลาย มันทั้งเบิดมัน 30 กว่าตัวล่ะ บัดนี้ยายก็ซื้อมาเพิ่มอีก นี่แม่บ่ใหญ่ดอกค่ะ นี่แม่น้อยๆ หนึ่งนี่ หมูแม่สาว นี่ ลูกมันดูดนมหลาย มันก็เลยจ่อย นั่น ลูกเพิ่น นี่ลูกเพิ่น พุ้นลูกเพิ่นอีกตัวหนึ่งไปแล้ว นี่ยายเอามาหมู่บ้านนี่ค่ะนี่ เอามาหมู่บ้านยายก็เปิดช่องน้อยๆ นี่ เปิดช่องนี่ ป่องนี่ ให้ลูกเพิ่นออก ว่าลูกเพิ่นนั่นคุมกินแต่นมแม่ สงสารแม่เพิ่น แม่เพิ่นตัวน้อย นี่ หมูตัวนี้เขาก็ซื้อไปจากยายนี่ล่ะค่ะ อันแม่เพิ่นตายบัดนี้ยายก็เลยขายไปหกตัว ตัวละ 100 ก็แยกกันซื้อสามคน อันผู้หนึ่งก็เอาไปหมากัดตาย นี่ผู้นี้เขาเลี้ยงได้ลูกนี่ กำลังเลี้ยงลูกรุ่นแรกเลยค่ะ ที่ยายเลี้ยง คลิปเก่าๆที่ยายเลี้ยงหมูกับนมไหมค่ะ นมขวดไหม ยายเลี้ยงนมขวดแล้วบัดนี้เขาเห็นเขาอยากได้เขาเลยขอซื้อ อันผู้หนึ่งนี่อ้วนน้ำหนักเป็น 100 โลเห็นไหมค่ะ เขาเลี้ยงกินน้ำเต้าหู้ซุมื้อ ของเจ้าอื่นอีกนะ จักทับติดบ่ติด ท้องบักใหญ่เขาก็ว่ามันสิคลอด มันก็บ่คลอดจักเทื่อ เฮ็ดฮอดฮังก็บ่คลอดแหมค่ะ นี่แต่ว่าตัวนี้คลอด ตัวบ้านข้างกันที่เพิ่นเลี้ยงมันคุ้นๆนั่น กระแตกับนั่น กับปีเตอร์เพิ่น เลี้ยงอ้วนหลาย ยามมื้อเช้ากินน้ำเต้าหู้ซุมื้อ ปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ ปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ ยามเที่ยงก็กินน้ำแข็งใสเด้ค่ะ หมูเพิ่น เพิ่นเลี้ยง บ่แม่นเจ้านี้เด้ค่ะ เจ้าข้างบ้าน เลี้ยงเพิ่นฮักแบบลูกเลย อันหมูไข้ก็ฮ้องเอิ้นกากๆ ว่ามันมีไผตาย ว่าแต่หมูเป็นไข้ เอิ้นเฮาไปเบิ่งซอย <laughs> เพิ่นฮักหมูเพิ่นแฮง บัดนี้มื้อนั้นเพิ่นเอิ้น ยายมาเบิ่งหมูผมสิออกลูกเฮ็ดฮังแล้ว เพิ่นเฝ้าอยู่จนดึกก็บ่ออก จนเท่าปานนี้ก็บ่ออกนะคะ <laughs> ว่าเฮ็ดฮังตั้งแต่วันที่ 5 ที่ 4 จนปานนี้บ่ทันออก นี่ซื้อมาใหม่เด้อค่ะนี่ เพิ่นเลี้ยงบ่ไหว เพิ่นว่า เพิ่นเลี้ยงทั้งควายทั้งหมู บ่มีเงินซื้อฮำดอกยาย เอาไปคืน ยายซื้อมาคืนนี่ค่ะนี่ ผู้ใดเอาไปเลี้ยงบ่รอดก็ป่อนมาให้แต่ยายคืน เพราะว่าหยัง ยายมันมีโรงสีเนาะค่ะเนาะ ก็สีฮำ เดี๋ยวนี้ฮำมันแพง แล้วเพิ่นก็บ่เคยขายจักเทื่อ ถ้าเพิ่นเลี้ยงบ่เคยขายนี่เพิ่นก็สิบ่มั่นใจนะคะ เพิ่นก็สิเลี้ยงไปย้านบ่ได้ขาย แต่ยายนี่เขาก็มารับประจำ ถ้าเลี้ยงบ่ได้ขายนี่มันท้อค่ะ นี่แม่นี่ก็สิเอาออกไปทับนี่ นี่ ทับแล้วเอาออกมาแล้วเพิ่นบ่ คือสิบ่ติด จะเอากลับไปใหม่ นี่แม่นี่ก็จักติดบ่ติดเด้อค่ะ นี่ท้องใหญ่คัก โตใหญ่คัก ว่ามันใกล้คลอดแต่โดนแล้วนี่ บ่ทันได้คลอด รอก่อน มันบ่ได้จดหมูแม่นี่ ลืมจด ตาก็จำบ่ได้ว่ามันทับวันที่เท่าใด ย้านมันทับบ่ติดแหมค่ะ มันอ้วนแฮงแหม อ้วนคักอ้วนแน่พู้นน่ะ พู้นน่ะ อ้วนแฮง ตัวผู้ยายก็นี่ ตัวนี้ลูกก็ไปเที่ยวเบิดแล้ว นี่ตัวนี้ล่ะชิวที่คลอดต่อไป นี่ตัวผู้แยกออกจากอ้วนแล้วนี่ หมูป่า หมูป่าเผือกเลือดสูงเด้อค่ะนี่ พุ้น กระโดดสูงมากๆ เห็นบ่ ใส่ลวดหนามกั้นนี่ ถ้าบ่มีลวดหนามบ่ได้ กระโดดปานนักกีฬาโอลิมปิกแล้ว สูงคัก ตาเพิ่น โดดสูง คนตีบ่ได้เด้อค่ะ สู้ นี่ แปะๆ คือไผ่หญ้าจั่งซี้ล่ะนี่ค่ะ นี่ล่ะป่าเลือดสูงมันแปะๆ จั่งซี้นี่ นี่ พ่อมันนี่ ว้าย ปานราชสีห์ แต่ป่าพันธุ์ใดก็บ่ฮู้ค่ะ คือราชสีห์ขนหนาอุยุ พ่อมัน ยายก็เลยว่าเห็นมันคือป่าแฮง ยายก็เลยอยากเอาลูกมันมา นี่ นี่ยายซื้อลูกเขามา ตัวน้อยๆ เองเด้อค่ะ นี่ตัวละพันกว่า ซื้อมาแต่น้อยๆ อยากได้พันธุ์หมูป่าแท้นะคะ นี่ เอาออกจากอีนี่แล้วนี่ เอามาทับแม่ใหญ่นี่ นี่ แม่เป็น 100 โลเด้อค่ะนี่ เอาตัวนั้นละมาทับ เอาหมูน้อยมาทับ เพราะว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่ดำๆ ใหญ่นี่ ทูล็อกนี่มันเป็นลูกของเพิ่น เพิ่นทับบ่ได้ เอามาทับเทื่อหนึ่งแล้วลูกเพิ่นทยอยตายไปจน 11 ตัว ตายไปจนเหลือตัวเดียว ตัวเดียวก็เลี้ยงหลอดอยู่หั่นล่ะค่ะ มันเป็นเลือดคิด บัดนี้ยายเลยบ่ทับอีกจักเทื่อ ก็ทับแต่ตัวนี้ ก็ทับตัวอื่นก็ซ่างที่บ่แม่นลูก ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ยายก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายได้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไป ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเยี่ยมชม และเป็นกำลังใจให้ยายเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ